วันนี้นะครับเราจะมาดูดวงเรื่องคู่ครองคู่ชีวิตความรักของท่านที่เกิดในราศีเมษพฤษภมิถุนและกรกฎอย่างละเอียดเลยนะฮะด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้จะครอบคลุมทั้งสี่ราศีในแง่มุมของเรื่องคู่ครองความรักคู่ครองลักษณะอย่างไรคู่ครองหน้าตาอย่างไรครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆเลยในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับท่านอยากรู้ดวงชะตาท่านแล้วใช่ไหมว่าเป็นอย่างไรก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดแชร์กดแชร์ตอนนี้เลยนะจะกล่าวขอบคุณมากกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้kritconfirm ด้วยฝากอุดหนุนกำไลข้อมือกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับเพื่อเป็นค่าครูตรงนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับลักษณะคู่ครองคุณลักษณะนิสัยจะเป็นคนอ่อนโยนเรียบร้อยเป็นคนเจ้าคิดเจ้าฝันชอบสร้างวิมานในอากาศแต่งกายเรียบร้อยให้เกียรติยกย่องเอาใจคู่ครองดีนะครับแต่ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองมักขาดการเป็นผู้นำในบางครั้งบางคราวบางครั้งเหตุการณ์อำนวยให้ก็ไม่รู้จักตักตวงและหยิบฉวยโอกาสอันดีมาทำนะครับเพราะฉะนั้นจึงทำให้ผิดพลาดในสิ่งที่ต้องการคู่ครองคุณนะครับเป็นคนชอบทำงานเพื่อส่วนรวมชอบทำงานสาธารณะชอบเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับคือเป็นคนที่ชอบทำอะไรนอกบ้านมากกว่าชอบทำอะไรในบ้านหรือดีกับคนนอกบ้านมากกว่าดีกับคนในครอบครัวมันเป็นงั้นนะฮะรูปร่างคู่ครองคนที่เกิดราศีเมษจะเป็นคนที่รูปร่างสันทัดผิวสองสีขาวแดงหรือดำแดงนิสัยใจคอไม่ชอบขัดใจคู่ครองอะไรมากนักว่าอะไรก็ว่าตามกันไม่ชอบกันแตกหักรุนแรงชอบศิลปะชอบความหรูหราอาชีพนักร้องนักแสดงงานบริหารธุรกิจกฎหมายธนาคารบัญชีชอบความยุติธรรมชอบความเสมอภาคเวลาอายุมากมักจะอ้วนและเจ้าเนื้อเป็นคนอารมณ์ดีเป็นลักษณะนั้นนะครับต่อมาเลยฮะคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภคู่ครองท่านที่เกิดในราศีพฤษภจะเป็นคนที่ค่อนข้างขยันขันแข็งเอาการเอางานมีความรู้และมีความคิดสติปัญญาดีครับจิตใจกล้าหาญชอบเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆมีหัวทางการก่อสร้างพัฒนากิจการต่างๆให้มีความเจริญเป็นคนค่อนข้างใจร้อนโมโหหุนหันใจเร็วคิดเร็วไม่ค่อยเกรงกลัวมีความเป็นตัวเองสูงไม่ชอบให้ใครมาขัดอกขัดใจเชื่อมั่นในความคิดอ่านของตนเองหากเอาดีไม่ได้หรือสู้ไม่ได้จริงๆเขาจะหนีไปตายเอาดาบหน้าเขาสามารถบังคับใจตนเองไม่ได้รับบทเรียนชีวิตอันสำคัญสำคัญเป็นคนมีคารมคมคายชอบพูดเหน็บแนมได้เจ็บได้แสบพอสมควรเลยเดียวนะฮะเขาเป็นคนที่ขี้ใจน้อยแล้วก็หวาดระแวงนะครับไม่ค่อยจะเชื่อใจใครง่ายๆซ่อนความรู้สึกและความเจ็บช้ำไว้ภายในมีความอดทนและเก็บความลับไว้ได้ดีครับแต่เมื่อถึงเวลาที่เขาตั้งใจทำและถึงจุดที่ระบายออกเขาจะกระทำแบบฉับพลันและรุนแรงใครขวางก็เอาไม่อยู่เลยเดียวนะฮะเป็นคนจริงจังแบบบ้าดีเดือดอะไรทำนองนั้นเลยนะครับแต่ถ้ามีใครโอนอ่อนคอยตามเขาหรือรับการปลอบโยนความดุดันของเขาจะลดลงและอารมณ์ดีขึ้นนะครับลักษณะคู่ของคนราศีพฤษภจะเป็นคนที่รูปร่างสันทัดผิวคล้ำหรือดำแดงผมหยักโศกเป็นลอนมักจะมีความสามารถในทางช่างหรือเป็นทหารตำรวจแพทย์ผ่าตัดพยาบาลงานสนามหรือทำงานเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมครับต่อมานะครับคือชาวราศีมิถุนจะได้คู่ครองที่เป็นคนมีนิสัยใจคอเรียบร้อยสุภาพมีคุณธรร มีความรู้ทางวิชาการและศาสตร์ต่างๆมีความมั่นใจในตัวเองแบบครูบาอาจารย์พูดจาชอบสั่งชอบสอนมักให้ความรู้ความคิดแก่คนอื่นนะครับเป็นนักกฎหมายเป็นนักรัฐศาสตร์และความก้าวหน้าเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบนิ่งเฉยชอบทำโน่นทำนี่ชอบคิดโน่นคิดนี่วางโปรเจกต์ต่างๆนานาอยู่ตลอดเวลานะฮะเป็นคนมีอุดมการณ์สูงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองมีมนุษยสัมพันธ์ดีมีความสุภาพอ่อนน้อมเดินเหินเรียบร้อยสง่างามแต่งกายภูมิฐานพูดจานุ่มนวลแต่วาจามีโวหารแบบโน้มน้าวใจคนแบบอาชีพครูนักจิตวิทยาได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเป็นอาจารย์นักการทูตนักภาษางานนักกฎหมายนักปกครองนักบริหารการศาสนาจะดีมากๆครับรูปร่างคู่คุณจะเป็นคนขาวแดงหรือดำแดงลักษณะแบบผู้ทรงคุณปัญญาหน้าเกรงขามหรือแก่กว่าคุณนั่นเองนะครับต่อมาครับท่านที่เกิดในราศีกรกฎครับลักษณะนิสัยคู่ของคุณเป็นคนละเอียดละออสุขุมระมัดระวังตนนะครับมีหัวทางเศรษฐกิจไว้ตัวแต่มีความทะเยอทะยานแบบเงียบๆเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยสงบเสงี่ยมเจียมตัวพูดจริงทำจริงใจคอเยือกเย็นเมื่อวัยเด็กมักเป็นคนที่ตกระกำลำบากแต่เป็นคนเอาการเอางานลักษณะของเขาจะเป็นคนที่กระดูกใหญ่หน้าสี่เหลี่ยมแบบคมเข้มแต่พอสูงวัยขึ้นครับจะเป็นคนร่ำสันมีน้ำมีเนื้อสมบูรณ์เป็นคนรอบรู้รู้จักการใช้จ่ายเงินทองสะสมทรัพย์สมบัติไว้ได้ดีนะครับใจคอกล้าหาญอดทนบึกบึนทรนงองอาจไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครง่ายทำไม่จนแต้มจริงๆนะครับเขาเป็นคนที่ทำอะไรมีความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การงานสูงมีความสามารถและรอบรู้ในการจัดตั้งองค์กรหรือบริษัทเขาเป็นคนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างไม่ย่อท้อหนักเอาเบาสู้ไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆเมื่ออายุมากสูงวัยมักมีฐานะมั่นคงร่ำรวยลักษณะรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำใบหน้าสี่เหลี่ยมแข็งแรงบึกบึนและเข่งขรึมนี่คือลักษณะของคู่คนที่เกิดราศีกรกฎครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ